ใบซุงค้าใบซุงพี่น้องคะ่ะตีน้อยอยู่ทบแลยตั้งเ็ดปลูกตาโมดาเสีงนงใน канал เอากาบันมาได้ก้อนามาอยู่ไว้ตีนาวัดสนหลอกในก к เนาะตีห้องเย็ยนจุม่มมูลตุ่มพิณอ้อเจ้าคือตายเอาคาตูปิดเรียนนั่นขนาดเนาะกาปองกอตีหันเห่าในก к เนาะกาปองก็ตียามหันกาปองก็ไปยามหันกอตีมีในก к เนาะก็มีลูกเย็ยนใหม่เะะะอาคาลายๆก็มาสำหรับเย็ยนเห่าก็อ่ำหันปีก็มีอยู่ในก к เนาะ ป้าสนดอกในกอตีจับกันตั้งเช SO ียนตั้งหลงป่าสนดอกในกระนอกอันน <estratég> ั้นก็ํานุสนดอกในกนะนาะกาะว่ามาตั้งในเมืองนี่ก็มันก่อนไก่สังหนังเก่าในกระนอดพวกไก่กันตังพวกหยาสนดอกกระนอกพวกไก่กันตังพวกหยาสนดอกนะครับก็พี่น้องการลูกตังในเมืองมากก็มาสื่อสื่อก็จะอยู่ฝ่ายใต้มื้อในกระนอ่ฝ่ายใต้มื้อล้วก็ปน ลงเด connect, part, ินวัดสวนดอกในกนเนอนั่นมาอีกหนึ่งี่กนเนะพ่อพี่นอการมาก็ตีอยู่ไว้ฝ่ายซพ่อลูก้ังในเมืองมากนเนาะทำนั้นก็พ่อพี่นอการลูกตังกับต้นพย่อมมาเนี่ยก็มาซื้อเที่ยวก็วัดก็ตีอยู่ฝ่ายขวามือในกนเนะพ่อพี่นอก่ะมาถึงก็ตีหันกล้องมูอในกนเนะอันนั้นก็ตีเป็นตั้งเขาในกนเนะตั้งเขาวัดสวนดอกนี่ค่ะพ่อพี่นอก่ะขี่รถมาในก็ตีหันอยู่ในกนเนะตีหันกล้องมูอในกนเนะ พกอพี่น้องค่ะขี่รถเข้ามมาในกอตีหันกล้องมูใหญ่ๆในในข้างนอกยากอพี่น้องค่ะก็ข้ามาดังในวัดยากอตีปนวัดใหญ่ในข้างนอกวิหารใหญ่ในข้างนอกปีน้องค่ะก็เข้ากับตึกเดิร์กในขางนอถอดดังในปุ่นในข้างนอกโฮงเยียนเอาการตีอยู่ไว้ดังในปุ่นในข้างนอกข้าวตีอ่อนพี่น้องค่ะกัดโตัวจอมกันในค่ะวาตีเฮียนลิกชุ่มผมตุ่มพี่น้องเจ้าเกิดใต้ตีปืดสวนกุวรรณติดนั่นกันเนาะ ต่างตีลคายามกอมองถึงสีม่วงกุวันติดในกันนาะก็ติปิดเฮียนเา้าวในกันาะวันที่18บแในในกันอาออันนี้ก็ติเป็ี่นวัดปัดสนหลอกในกันอาะพี่นอกค่กํากำบองก็ตียามหันยามมาอยู่ในะค,ะนะคะันกำบองก็ตีไปยามหันในกันาะเพระว่า,าคะ่ะป้นวัดใหญ่กว่าเนกกว่าด้านในซื้อซันอนะเขากัด้านในบุญค่ะ ข้าวขาแต่เดี๋ยวก็มาถึงยอดในข้านอเปลี่ยนห้องเย็นอันไหนในกันเนาะที่มีสามสี่อาทจันในข้านอปีนอขามาถึงก็อยู่ไว้ผานทร้มือนึ่งขนาดเนาะยอดกตีในก็จะเปลี่ยนตีหับลูกเฮียนเหมือนกันในขณะปีนอขาอยู่จำตั้งไรก็าาสมัครเฮียนตั้งมันในข้านอกตีเฮ็ดข้าวขาลุ้มขาวขาแต่ก็อยู่ไว้ตีตั้งเขาวัดเป่าเนื่อขนาดเนาะคอยกาวาข้าขาไว้สองตีในข้านอ พ่อพ okay. hmm? ี่น้องกรจัมพ์วัชนหลอกกอมาสสำมักไว้ดีวัสนหลอกกอไลในกันเนาะนี่ก็ดติเป็นป้ายมันกันเนาะพี่น้องกรกกอหิมาสำมักกันนั่นกันเนาะพ่อนั่นมากก่อติดปีกย้าในกันพ่อพี่น้องกรานั่นมากสำมักในก่อติดตกลื่นก่อเพราะว่าปีกยาวก่อติ่มตันคึดเปิดนั่นกันเนาะยาวก่อพ่อปืนเฮียนกวาไก่ห้ามไก่มาสำมักเฮียนในก่อมันก่อติดตกลื่นเปิดเยาวก่อติดเฮียนคึดเปิดนั่นกันเนาะอาคารได้ก็ดติดเป็นว่างว่างห้องเย็นเนอาคารในขนาดเนาะ กำมกอค้าตีอ่อนขนาดตัวตั้งเหนือพุ่นเดียกันเนาะอีกนึงเดียกันเนาะเพราะว่าจำนนาตีเขาปืดปืปไดไฟปันกอที่ขึ้นขนาดตัวเนียกันเนาะเพราะว่าจำนนาตีมปืดกออยู่ตั้งแต่ในตัวกอไรเดียกันเนาะนี่คะอันนี้ก็ตีเปลีงง่ยนห้องยนเ์าอค้าตีตีเห็นดินะคในกันเนาะเพราะว่าพี่น้องกามาในกอเพราะว่าหันในกอตัวในลี่ยนตีมากกอไรเดียกันเนาะก็เพว่ากับตัวเลยมันไวกันเนาะมันคือกาบ,บกันเน,นาะตัวให้มีอินเทอร์เน็ตก็ในกันเนาะอันนี้แต่ก่ออ่อนพี่น้องกามาตัวในาะ พอวาพี่นนอค่ะอํำพันในกอตัวในแผ่นตีเตรียมมาปัดสนหลอกในก้อยกอมันก่อ่าออกมาเย้าในกันนอนพีนอค่ะก็ตัวจอมแคบหางแล้วก็มาจอมแผ่นตีก็เลยในกันนอนใจ GPS น้ำตางมันขนาดเนาะน้ำสินตางเอามาในขนาดเนาะกำเนียกอค่ะีขึ้นกับตัวที่ห้องเฮียนเอค่ะอีกหนึ่งในกันนอนในกันนอนในกอเ่็น ตั้งึ้นมาเนี่ยขนาดเนาะเข้าค้าในี่ก็จะเป็นห้องเฮี้ยนเขาค้าในกันอ้อก็เข้ากาดติดได้มาเยี้ยนกันที่ในในกันเนาะก็เขี้ยวไม่ในกันอ้กพอตีมีต่างนั่งตั้งตีเตรียงดีขนาดขนาดเนาะมี่ไวปั้นในกันอ้ออันนี้ก็จะเป็นจันนึงหนี่งในกันอ้เขาค้ามาลีเดีนโดยจอมกันเนี่ยค่ะเพราะว่าวันที่สิบแปดต้นไหนก็ปีนอเาค้ากอ มาเจ้ากันอีกหนึ่งในคณะมามอกเปดมองเจ็ดมองคืนเปดมองซึ่งในกน่อนไล่ในคณะวันมาลานกอวันที่สินั้นในลูกเฮียนมันติมานำนำในคณะยาวก็ปวารคาไปมาสม,มัคเฮียนวันที่สิบกอมันติซุกซักอีกหนึ่งในคณะก็เพืเ่นนั้นใดพาาี่น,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 มมออน้องกาตั้งวันใดก็กาสมัคไหวอ่อนตั้งก็เตลีอยู่ในคณะเพราะว่าวันที่สิดนั้นก็ติดมิจนาตีเขาเจ้าคู่เขามาไปฮับไปทัดด้วยส้นหมายดี อ๋อโลเคียนเอาคามาสมัครเฮียนไว้นั่นขนาดเนาะเอาคาในก็ติเปียนตีฮองเฮียนเอาคาจั่วนมงผมพี่น้องเจ้าเกื้อใต้ตีดปืดเฮียนสอนไหวปั่นนั่นขนาดนาะติีปืดวันที่สิบแปดแนวกันเนาะก็พี่น้องคาก็มาเฮียนกันในกันน้เนาะคาพี่น้องคาลยหานูเมื่อใกล้ก็ติเปียนฮองเฮียนเอาคาในกันนาะหรือพอตีหันตีนั่นไงนาะตีม้าไงนั่นขนาดนาะก็เอาคาในป้อมยามทำในปอกก็มี่จำจำก็อเมืองฮางไก่ไหวในกันน้อก็พิจารนัในไหนในมัดไทยนี้ ตีหงเยี่นอาคาในกนอเอากาอกาีคือรกาเอากาไว้ตีเด็กก่อนในกนอเอากาสั่งไก่หม้อรบสมบัติแดงาหม่สุงคาเอากายย่อมน้อมพ่นอคาในกนอที่สั่งแรกค้าอไวในกบพว่ามือไผ่ใช้ซ้ำยิ้วกองในกองไทยในกนอมือไผ่กวาซ้ำยิไว้เมียกในกนอขเปอรอนนันและอ่ำจังไวพ่นอคาในกนอย่อมน้อมกานอเอากาอากาศจากไม้อรบสมบัติแดงา